ดีแล้วที่ทุกท่านจะได้บันทึกภาพเคลื่อนไหวกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เตรียมเมมของกล้องของคุณให้พร้อมแล้วก็ โอ้ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเรานับตามจำนวนค่ะจำนวนเยอะไหมคะ โอ้ยเสียงไม่เยอะเลยจำนวนเยอะไหมดีค่ะนะคะ music มาแล้วนะคะถ้าพร้อมนะคะที่เหลือเตรียมตัวแกล้งได้เลยห้า สี่ สาม สอง music ค่ะ เต้นแล้วนะคะ สามสิบวิหยุดต้องค้างให้ดี ยังไม่เข้าสามสิบวิค่ะ บางครั้งห้ามหาที่ยึดเหนี่ยวแล้วนะคะรอบนี้ โอ้โห เป็นผู้ชายที่มีที่พึ่งได้ตลอดจริงๆทุกคนมาด้านหลังค่ะเรียนเชิญกันเลยค่ะจริงๆนะอยากให้สองท่านทางบ้านมาแจมเลยสองท่านทางด่วนเลยด่วนเลยสองท่านใครดีคะใครดี ด้านด้านบนเวทีก็เยอะนะถ้าผ่านไปค่ะต้องหาคนพลาดให้ได้นะคะเราจะไม่จับเวลากันแล้วดูว่าใครจะพลาดก่อนนะคะใครที่ทนได้นานที่สุด สามวันผ่านไปค่ะเรามีเวลาจะถึงตีสองในวันนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะใครที่พลาดก่อนนะคะเราจะถือว่าอีกฝ่ายชนะไปทันที โอ้ สมาธิดีเยี่ยมค่ะติ๊กตอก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 เราก็จะจัดกิจกรรมดีๆต่อไปนี้นะคะแล้วก็ปล่อยบนเวทีค้างเอาไว้ช่วงนี้ท่านใดที่อยากสมัครสมาชิกติดต่อกับเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะคะแล้วก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของ True Vision กันได้ โอ้โหตัดสินใจยากจริงๆค่ะโอ้ริมฝีปากมีการขยับค่ะมีการขยับ ต้องเร่งมือกันแล้วนะคะติ๊กตอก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  ดังนั้นช่วงนี้ เราจะมีไฮไลท์พิเศษให้กับคุณค่ะเราจะตัดสินกันแล้วนะคะเนื่องด้วยขับเคี่ยวกันมันหยดแบบนี้เมื่อ music มา พวกคุณจะต้องเต้น เต้นเต้นแล้วก็เต้นให้ลีลาดีที่สุดเพราะว่ารอบต่อไปนี้จะไม่เกี่ยวกับการค้างแล้วคุณต้องแข่งกันเต้นว่าลีลาคู่ไหนที่ดีที่สุดคุณจะได้รับรางวัลชนะเลิศไปค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้สุภาพสตรีคะเดี๋ยวปล่อยให้กับหนุ่มๆเขาขับเคี่ยวกันนะคะเราก็รออมยิ้มอยู่ข้างหลังกันดีกว่า ไปไหนคะป๊อปคะ stand ขึ้นบนเวทีได้เลยค่ะ standby เลยค่ะ รอบนี้ตัดสินว่าลีลาของใครดีกว่ากัน ถ้าพร้อมแล้วต้องแข่งกันแล้วค่ะว่าใครที่เต้นได้มันกว่ากันค่ะ เพลงยังไม่หยุดนะคะ เต้นต่อไปค่ะโอ้ดีค่ะ เต้นได้อีกค่ะ ทุกท่านต้องช่วยกันโหวตนะ คะ
She was like, okay, K K. Started clapping her ass like, hey, baby, hey, baby, hey, baby.
โอ้หยุดแล้วหยุดแล้วอยากให้มีกติกาเสริมไหมคะขอเสียงเบาๆให้ได้ยินหน่อยค่ะ เบาจริงๆค่ะถ้ามีกติกาเสริมอยู่อย่างนี้ก่อน เอ เอฟ คะทุกคนมาลุมแกล้งได้เลยค่ะตัวแทนทีมไหนพลาดก่อนนะคะอีกฝ่ายชนะไปเลยนะคะณจุดนี้โอกาสมาถึงมือคุณแล้วค่ะในการกลั่นแกล้งค่ะเรียนเชิญกันเลยค่ะนะคะอย่าขยับตาเยอะค่ะให้ค้างไว้เข้าไปแกล้งกันได้เลยอย่าเอาปากเป่านะคะเต็มที่กันเลยค่ะเข้าไปแกล้งกันใกล้ๆได้เลย นะคะเห็นได้ว่าคู่หูกันท่าเดียวกันเลยนะคะจะเป็น action เดียวกันก๊อปปี้เป็นร่างโคลนกัน โอ้ ถูกต้องแล้วตอนนี้เราได้ผู้ชนะแล้ว คุณทำดีแล้วแต่ว่ายังดีไม่พอสำหรับทุกชันในรอบนี้ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้ชนะของเราด้วยนะคะเดี๋ยวมอบรางวัลกันเลยค่ะ แอบปาดเหงื่อกันเลยนะคะเดี๋ยวเรียนเชิญนะคะทุกท่านยกเว้นว่าท่านที่ได้รับรางวัลชนะเลิศของเราขึ้นมาบนเวทีเพื่อรับของรางวัลกันก่อนดีกว่ารอบนี้บอกได้เลยว่านะคะมีขับเคี่ยวกันอย่างถึงที่สุดจริงๆนะคะทางด้านนี้และของรางวัลมาแล้วนะคะ รอบนี้เดี๋ยวเราจะให้นะคะนักล่าฝันนะคะเริ่มจากนะคะทางแม็กซ์นะทำการเซ็นแล้วก็ส่งมอบให้เลยค่ะ ส่งมอบเลยนะคะแล้วก็ส่งบิลตามเก็บด้วยนะคะ ของทั้งหมดเนี่ยเราจะยังไม่รวมภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เซ็นเลยค่ะ ให้เซ็นนะคะอย่าวาดอักขระยันต์นะคะ ทุกคนที่อยากจะร่วมถ่ายรูปนะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งลงไปปุ๊บสามารถนะคะถ่ายรูปกันได้ถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆค่ะที่เราเตรียมไว้ให้กับทุกท่านนักล่าฝันที่มาร่วมกับบูธของทรูวิชั่นไม่ได้มีเฉพาะวันนี้เท่านั้นขอบพระคุณมากนะคะเดี๋ยวส่งมอบให้กับผู้โชคดีของเราเลยค่ะวันพรุ่งนี้มีอีกเช่นเดียวกันค่ะนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ นะคะนี่คือท่านแรกที่ชนะรางวัลของเรากันไปเดี๋ยวเรียนเชิญพักผ่อนด้านล่างเลยค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญน้องแอนขึ้นมาบนเวทีเลยนะคะดีใจตื้นตันมือไม้สั่นกันเลยนะคะ เรียนเชิญกันเลยค่ะ